สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการใช้งานบล็อก Get Tab URL และ Get Info Tab กันนะครับ บล็อก Get Tab URL เป็นบล็อกที่ใช้ในการดึง URL ของแท็บมาเก็บไว้ในตัวแปร เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ดึงจากแท็บปัจจุบันหรือจากแท็บทั้งหมด โดยจะมีตัวเลือกว่าเราต้องการเก็บไว้ในตัวแปรหรือเก็บไว้ใน table ถ้าต้องการเก็บใน table เราต้องตั้งชื่อคอลัมน์ ประเภทข้อมูลเลือกเป็น text ก็ได้ครับ ที่เก็บข้อมูลเราสามารถเลือกได้มากกว่า 1 ตัวเลือก ตัวแปรเอาเป็น tab URL แล้วกันครับ และอย่าลืมเลือกคอลัมน์ที่เราสร้างเอาไว้ จากนั้นนำมาต่อกับบล็อก Open URL ที่ใช้เปิดเว็บ Gemlogin ลองทดสอบกันดูครับ เมื่อสคริปต์รันเสร็จแล้วให้มาดูตรง variable ว่าข้อมูลถูกเก็บเอาไว้หรือยัง สังเกตชื่อคอลัมน์ของ table ที่เราตั้งเอาไว้นั้นได้เก็บลิงก์ URL เอาไว้แล้ว และตัวแปรแท็บ URL ที่เราสร้างไว้ก็ได้เก็บลิงก์ URL เอาไว้แล้วเหมือนกัน นี่คือการทำงานของ getTabURL ครับ ต่อไปจะเป็นบล็อก getInfoTab ที่ว่าดึงข้อมูลของเว็บมาเก็บไว้ในตัวแปรเหมือน getTabURL ผมจะใช้เป็นตัวแปรเดิมแล้วกันครับ จากนั้นเราจะมาทดสอบการทำงานกับบล็อก OpenURL กัน ข้อมูลที่เราได้จะเป็น JSON แต่ประเภทข้อมูลในคอลัมน์เป็น text เราต้องแก้ไขประเภทข้อมูลในคอลัมน์เป็น array ก่อนถึงจะสามารถเห็นข้อมูลได้ มาดูที่ตัวแปรแท็บ URL กันบ้างครับ เราจะสามารถเห็นข้อมูลรายละเอียดของแท็บที่เราเปิดไว้ ที่ประกอบไปด้วย index จะเป็นตำแหน่งของแท็บบน BROWSER ต่อไปจะเป็นข้อมูลรายละเอียด title ของแท็บที่เราเปิด และมี pattern ของเว็บ เราสามารถนำมาใช้กับบล็อก Switch Tab ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับบล็อก getTabURL และ getInfoTab ฝากติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ